การประชุม COP29 ปีนี้จัดขึ้นที่กรุงบากูประเทศอาเซอร์ไบจานวันที่ 11-22 พฤศจิกายนค่ะ ก็ถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญเกี่ยวกับการเงินเพื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ
ซึ่งการประชุมครั้งนี้นะคะก็จะเน้นไปที่เรื่องของการจัดทำเป้าหมายใหม่ทางด้านการเงินแล้วก็ช่วยเหลือประเทศเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตสภาพอากาศค่ะ
ประเด็นหลักๆของการประชุม COP29 นั้นนะคะได้แก่การเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ด้านการเงินเพื่อสภาพภูมิอากาศ การจัดทำเป้าหมายทางการเงินใหม่ การเข้าถึงกองทุนเพื่อความสูญเสียและความเสียหายหรือ Loss and Damage Fund และผลกระทบต่อความยุติธรรมด้านสภาพภูมิอากาศทั่วโลก การประชุม COP ในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในหลายพื้นที่ทั่วโลกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เป้าหมายในการจำกัดอุณหภูมิเพิ่มขึ้นไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียส จากระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมที่ตั้งไว้ในข้อตกลงปารีสดูเหมือนจะยากขึ้น เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้นนั่นเองค่ะหัวใจของการประชุม COP ในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างประเทศในการจัดหาทรัพยากรทางด้านการเงินค่ะ โดยมีการคาดการณ์ว่าจะเป็น COP ด้านการเงินนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ประเทศต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทบทวนคำมั่นสัญญาทางการเงินของตัวเอง และกำหนดเป้าหมายใหม่ในด้านการเงินได้ ซึ่งการกำหนดเป้าหมายการเงินใหม่ใน COP29 นั้นจะเป็นประเด็นที่พูดถึงมากที่สุด โดยเป้าหมายเดิมที่ตั้งไว้ในการประชุม COP15 เมื่อปี 2009 ก็คือการระดมทุนประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีสำหรับประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งในปัจจุบันนั้นค่ะถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่พอเมื่อเทียบกับความเร่งด่วนของสถานการณ์โลกร้อนในปัจจุบัน เลยคาดว่าจะมีการพิจารณาตั้งเป้าหมายใหม่ ซึ่งคาดว่าจะสูงถึงหลายล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังต้องพัฒนาระบบการติดตามและการกระจายเงินที่โปร่งใส เพื่อให้มั่นใจว่าเงินที่ได้รับจะถึงมือประเทศที่ต้องการจริงๆ เพราะว่าในปีที่ผ่านมาค่ะการจัดสรรเงินสนับสนุนให้กับประเทศกำลังพัฒนาเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นล่าช้าแล้วก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้
ซึ่งเงินที่จะนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนนั้นนะคะ หลักๆก็จะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน นั่นก็คือเรื่องของการบรรเทาและการปรับตัวค่ะ การบรรเทาหมายถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยการลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานทดแทน การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และการสนับสนุนโครงการดักจับคาร์บอนเป็นต้นนะคะ ส่วนเรื่องของการปรับตัวนั้นก็จะมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือประเทศ ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อย่างเช่นเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม การจัดการระบบน้ำ รวมถึงการพัฒนาด้านการเกษตรที่ทนทานต่อสภาพภูมิอากาศนอกจากนี้ยังมีการดำเนินการตามกองทุน Loss and Damage ที่จัดตั้งขึ้นในการประชุม COP27 เพื่อให้การช่วยเหลือทางการเงินกับประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ อย่างเช่น พายุ น้ำท่วม ภัยแล้ง และระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น โดยจะพิจารณาแนวทางการเงินใหม่ที่สามารถดึงดูดการลงทุนจากภาคเอกชน และเพิ่มการเก็บภาษีจากบริษัทเชื้อเพลิงฟอสซิล เพื่อให้กองทุน Loss and Damage มีงบประมาณเพียงพอในการสนับสนุนประเทศที่มีความเปราะบางด้วยค่ะ นอกจากนี้ COP29 ก็จะยังให้ความสำคัญในด้านความยุติธรรมด้านสภาพภูมิอากาศ ซึ่งหมายถึงการจัดสรรทรัพยากรและความช่วยเหลือให้กับประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศกำลังพัฒนาที่เรียกร้องให้ประเทศที่พัฒนาแล้วที่มีศักยภาพด้านการเงินและเทคโนโลยีสูงๆช่วยผลักดันเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
สรุปแล้วการประชุม COP29 ในครั้งนี้นะคะ หลักๆก็คือจะเน้นการปรับปรุงทางด้านการเงินเพื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ
เรียกว่าจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่เราจะได้เห็นนานาประเทศทั่วโลกร่วมมือกันในการจัดการกับวิกฤตสภาพอากาศนั่นเองค่ะ